Parasite.exe ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทดสอบปรสิต เกมนี้จะให้คุณนั้นสร้างแล้วก็ปล่อยตัวปรสิตออกมา มองดูพวกเขาเติบใหญ่ และดูว่าพวกเขานั้นแพร่พันธุ์ได้อย่างไร Yeah basically ผมมองว่านี่น่าจะเป็นเกมแบบแนว ro bio แต่ในเวอร์ชั่นกูผลิตปรสิตเชื้อโรคร้าย Oh no Is that เชื้อโรคร้าย
No.
แหม่มันน่ากดทำลายจริงๆเลยว่ะ โอ้โห โอ้ ดูแต่ละคน โอ้ ดูครับคุณผู้ชมครับ เจ้าหมอนี่ถึงกับติดโรคนะครับ ติดโรคในสิ่งที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้นมา และเขานั้นมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่ถึง2ชั่วโมง ใช่เขาใกล้ตาย Stop bro ถ้าเกิดมึงอยากติดเชื้อมึงก็ติดคนเดียวไปสิทำไมต้องให้คนอื่นติดด้วย เอาล่ะ ไหนดูก่อนนะครับว่าเกมนี้นั้นเล่นยังไง Operator มาตลอด Make Rainbow ไม่ใช่ฮะ เฮ้ยแป๊บนึงเกมนี้มันเล่นยังไงวะ Spawn Random What Damage กดคลิกเพิ่ม Damage What the คือเรากดทำลายเหรอ พอเรากดทำลายเสร็จปุ๊บมันก็งอกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมนี่ไงล่ะกูทำลายมึง เฮ้ยมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนกับว่าผมนั้นยังเล่นไม่เป็นว่ะ Ignite <laughs> จุดไฟเผาเลย เป็นไงล่ะมึง มึงทนไฟหรือเปล่า อ้าวไวรัสแบบ random ที่ฉันนั้นสร้างขึ้นมาจบปรสิตโอเคโอเคปิดไฟปิดไฟ ผมปิดไฟได้ไหม ไม่ได้ไม่นะสิ่งที่ฉันสร้างมันร้องด้วยคุณผู้ชม no นี่เห็นไหมมันร้องด้วยน่าสงสารจังเลย แล้วแกต้องการอะไรจากฉัน โอ้ตายเลยตาย แกถูกปรสิตเข้าสิงมาใช่ไหม เดี๋ยวนะในห้องนี้คือผมสามารถทดลองอะไรได้บ้างวะ โดยปกติเกมแนว ro bio นะครับมันจะมีแบบให้เราลองสุ่มสารสกัดไวรัสต่างๆเฮ้ยทำไมของเขาแบบโอ้โหดูเท่จังเลยอะ โหแล้วดูเชื้อโรคที่กูสร้างขึ้นมานี่สิว้าวนั่นเท่จังเลยทำยังไงอะ หรือผมต้องแบบกด spawn random terminate เอาไว้ <laughs> ให้กูขอโทษ โอเคโอเคไม่เป็นไร spawn แบบ random โอ้ ว้าว ตรงนี้คือ door เปิดประตู เราสามารถเปิดปิดประตูตรงนี้ได้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีอะไรนะครับ อารมณ์มันเหมือนกับคล้ายกับหัวใจว่ะทำไมของเขาทำออกมาเท่ยังเลยวะ next level ปรสิตเอเลี่ยน Oh my god Oh my god คุณผู้ชมแป๊บนึงปิดประตูก่อน แย่ละ สิ่งนี้มันสร้างปรสิตน้อยๆออกมา ผมจะต้องอวดผลงานชิ้นนี้ให้กับทั้งโลกได้รับรู้นี่ไงล่ะเปิดประตูออกมาเลยนะเปิดประตูออกมาเฮ้ยเพื่อนมาดูนี่มาดูนี่ กูสร้างหนอนหน่อยตัวใหม่ด้วยเฮ้ยหนอนสายไหม stop หยุดเมินกูนะ มันมีแหลกดองให้เราทดลองไหมวะผมว่าแม่งไม่น่ามีว่ะแบบนี้ต้องลองทดสอบถ้าสมมติถ้าผมให้สิ่งนี้ลองกัดตีนผมดู ไหนกัดตีนพี่ดูดิ กัดตีนไม่กัดเหรอ โอเคนะครับเจ้าพวกเด็กน้อยมันโดนกำจัดทิ้งมันที่เรียบร้อยแล้วเขาเป็นปรสิตที่เกิดจาก ความผิดพลาดและนั่นเป็นสิ่งที่ผมนั้นให้อภัยไม่ได้กูจุดไฟมึงทิ้งเลยแล้วกันแกไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาตัวรอดบนโลกใบนี้ spawn แบบ random โอ้ Oh my gosh ว้าวนี่แหละปรสิตของกูแป๊บนึงนะผมสามารถ spawn random crazy parasite Oh my god คืออันนี้คุณต้องเติมเงินหรอกเหรอ แต่ไม่เป็นไรเฮ้ยมันทะลุกระจกมาอย่างนั้นเหรอวะปิดเลยนะปิดเลยมึงต้องการอะไรเนี่ยถูกตัดขาดไปสิ ตัดขาดจากโลกภายนอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวกูเดินเอง no no คุณผู้ชมตัวผมเดินเอง stop เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยตัวฉันกลายเป็นสีส้ม no stop no รู้อะไรไหมคุณผู้ชมนี่เป็นผลงานระดับ masterpiece ของผมผมต้องทำการกด save เอาไว้ปรสิต orange อะไรดีวะ new โอเคคุณผู้ชมครับผมออกไปรีเกมนะเพราะว่าผมอยากให้คนอื่นนั้น เห็นในสิ่งที่ผมสร้างนี่เป็นไงอดัมนี่ปรสิตของผมเลยนะเว้ยนี่เข้าไปใกล้ๆเลยแล้วตัวมึงน่าจะโดนควบคุมเหมือนกับที่กูโดนคุณผู้ชมคิดว่าเขาแม่งโดนไปหรือยังวะเนี่ยเห็นไหมตัวผมโดนควบคุมคุณผู้ชม เฮ้ยมันเดินไปเองมันเดินเข้ามาหาตรงนี้เองเว้ยฉันเดินเข้าสู่จุดเริ่มต้น มันเดินจริงๆนะ แป๊บนึงถ้าผมยิงไอ้ตรงกลางนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้า ไม่ตายว่ะ นี่ไงกูจุดไฟเผามึงเลยกระจอกมึงอะเฮ้ยมันมีตัวปรไซต์ด้วยนี่ว่ะตัวน้อยๆนี่มันสิ่งเศษซากที่เขานั้นหลงเหลือไว้ให้กับเรา และตอนนี้มันหายไปแล้วเฮนนอน เฮนนอนโอ้โหมึงสร้างอะไรขึ้นมาวะเนี่ย นี่มัน อาวุธร้ายชีวภาพ โหน่ากลัวมากเลยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ห้ามเข้าใกล้นะนั่นน่ะติดโรคด้วยแป๊บนึงผมต้องรีบกำจัดเขาทิ้ง อ๋อไม่ใช่ที่กูเดินไปเองเพราะกูกดคลิกขวาเวลากดคลิกขวาเกมนี้มันจะเดินให้เราเองดูดิมันเป็นการปักหมุดโอ้ my god แล้วนี่กูมึนเลยของกูวะเนี่ย มาเอาใหม่เกมนี้มันสามารถ spawn ได้เฉพาะแบบ random ใช่ไหม Looking good bro this is looking good มันติดเชื้อหรือเปล่าโอ้โอเคโอเคติดเชื้อเลยกู RGB เลยอย่างงี้ Help me โอ้ว้าวโอ้โอ้ เฮ้ยมันปรสิตประเภทไหนวะที่รูปแบบผีเสื้อคุณผู้ชมว้าว เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no เฮ้ย no มึงอย่าไปยิงตัวปรสิตพวกนั้นนะ no โอ้ยเวนนี่คุณผู้ชมครับดูดิมันไล่ยิงตัวปรสิตระเบิดตายห่านหมดเลยผลงาน masterpiece ของนายหายไปแล้วเพื่อนสิ่งที่เหลือไว้มีเพียงแค่เศษซากความทรงจำฮ่าฮ่า loser แกมันโดนไฟไหม้หูนั่นอะไรนะ เฮ้ย That's looking good เอาหายไปเลย เอาจริงๆผมว่ามันได้เวลาแล้วมันได้เวลาที่ผมนั้นจะทำการ spawn random crazy parasite เอาละมันจบแล้ว49 Robux พวกแกจะได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก โอ้ว้าวโอเคโอเคผมทำการ save มันเอาไว้ก่อนแล้วมัน crazy ยังไงวะ Oh my god so crazy แล้วมันติดโรคเปล่า สมมุติว่าผมเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันจะแพร่พันธุ์ใส่ผมไหม นี่ไงโอ้โอเคโอเคโอเคตัวกูกลายเป็นถั่วแดงเลยไหนมีใครอยากจะแบบเปลี่ยนสีตัวละครใหม่บ้างฮะ ถ้าเกิดมีใครอยากจะแบบเปลี่ยนสีตัวละครใหม่เนี่ยกูแนะนำเลยแนะนำอันนี้เลยแต่มันก็ไม่ได้แบบ crazy ขนาดนั้นคุณผู้ชม ผม terminate เขาทิ้งเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ไว้คือตัวปรสิตที่มันสร้างออกมาเหมือนคล้ายๆเป็นทั้งผีเสื้อทั้งแมงปออะไรนั่นน่ะเอ้ยผมอยากได้มากๆเลยนะเว้ย maybe ผมอาจจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆไหม ใช่ไหมบางทีอาจจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆเปล่าวะ สุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็รอให้มันเกิดลูกออกมา นี่นี่นี่มันแบบเนี้ย เนี่ยมันแบบเนี้ยคุณผู้ชม เขาทำได้ยังไงวะ แบบมันเกิดลูกออกมาโอ้ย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 ต้องระวังต้องระวัง แต่มันอยู่ในรูปแบบที่มันไม่แพร่เชื้อนะเพราะว่าถ้าเกิดมันแพร่เชื้อเจ้าหมอนี่มันแม่งจะโดนไปละ ดูดิดูมันเกิดลูกอันนี้ออกมาคุณผู้ชมครับ นี่เจ๋งว่ะเฮ้ย no อย่าเปิดไฟเผามันนะเขาเองก็เป็นสิ่งมีชีวิตสุดแสนน่ารักทำไมต้องทำอย่างนั้นกับเขาด้วยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคผมเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วคุณผู้ชม อู้ นี่ไงล่ะสิ่งมีชีวิตหน่อยๆไม่เอาไม่เอาไม่เอามันยังไม่คูลมากไปมันยังไม่คูลคุณผู้ชม ทำการ spawn random เดี๋ยวแป๊บนึงนะTerminate spawn แบบ random โอ้โอ้อันนี้น่าเกลียดน่ากลัวมากโอ้กูว่าเนี่ยแม่งติดกูว่าติดแบบชัวร์ๆเลยนะครับอาจจะต้องรอไปสักแป๊บหนึ่งก่อนรอให้เขานั้น เกิดลูกออกมาก่อนผมอยากรู้ลูกของเขานั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมเจ้าหมอนี่เหลือไว้แต่ลูกมันเว้ย แล้วเขาก็ทำการ respawn ใหม่นะครับใจจริงเนี่ยผมอยากจะชักปืนนะครับแล้วก็ยิงเขาระยะไกลแต่ว่าไม่เอาไม่เอาเขาอุตส่าห์สร้างสิ่งนั้นขึ้นมานะครับมันจะเป็นการที่แบบเสียมารยาทมากถ้าเกิดผมสาดปืนกลใส่สิ่งที่เขาสร้างเว้ยวะ เฮ้ย หนอนบ้านใครหลุดออกมาวะ หนอนบ้านแกเปล่าเพื่อน ปรสิตบ้านแกหลุดออกมา มันติดเชื้อไหมเนี่ยแก โอเคโอเคกูกำจัดไว้ให้แล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วเอ้ยดูดูมันโตได้คุณผู้ชมผมจำได้ว่าจริงๆมันตัวนิดหน่อยเองนะเว้ย หรือว่าเราอาจจะเป็นที่ต้องรอมันโตไปเรื่อยๆบางทีเจ้าพวกนี้ถ้ามันโตไปเรื่อยๆมันอาจจะแบบเติบโตเติบใหญ่เป็นผีเสื้อที่แสนน่ารักพวกนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยคือเอาจริงๆนะมึงล้มเหลว กูทำการ terminate มึงทิ้งแล้วก็ spawn ใหม่เนี่ย พอเราไปดูผลงานของคนอื่นนะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าพวกนี้มันจะค่อยๆโตแบบเป็นลำดับขั้นลำดับขั้นเว้ยสรุปง่ายๆถ้าเกิดคุณอยากจะได้แบบพวกแบบผีเสื้ออะไรพวกนี้คุณจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงเขาให้ได้นานๆคุณจะต้องทำการพยายามเก็บมือของคุณเอาไว้นะครับห้ามใจไม่สาดปืนกลใส่พวกนี้ก่อนก่อนที่มันนั้นจะเติบโตคุณผู้ชมดูสัตว์พวกนี้สินี่มันสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาแล้วมันนั้นสวยงามมากๆ คุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นนะครับผมไม่อนุญาตให้คุณนั้นเห็นในสิ่งที่ผมทำตะกี้ Oh no ไม่นะเขามันจะมาแก้แค้นผมแล้วตะกี้ผมกำจัดลูกน้องเขาแล้วเขานั้นตายอย่างน่าสงสาร no เฮ้ยมึงโตสักทีดิวะมึงช่วยเติบใหญ่เป็นผีเสื้อให้กูสักทีนึงเหอะมึงเห็นสัตว์ของคนอื่นเขาไหมของเขาโตเอาโตเอาแล้วดูของกูดิ แม่งหยุดการพัฒนาอยู่เพียงเท่านี้เอ้ยไม่มันก็ค่อยๆโตมันอยู่นะคุณดู เฮ้ยมันโตแล้วคุณผู้ชม มันโตแล้วใช้เวลานานมากเลยนะกว่ามันจะแบบโตเป็นผีเสื้อเนี่ยคุณผู้ชม Look at these guys ดูฟันหน่อยๆนี่อีกตัวหนึ่งแม่งมึงโลเพมันปวงไงวะโตใต้พื้นดินไอเวนเอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวแบบโตเต็มวัยดีกว่าเจ้าหมอนี่นะครับเลี้ยงผีเสื้อจนแบบโตเต็มวัยเลยเว้ยดูสิคุณผู้ชมมันน่ารักแค่ไหนนะน่ารักมากๆแล้วมันกำลังแบบ กำลังแย่งอาหารกันคุณผู้ชมมันลุมตอดนะครับสิ่งที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ช่างเป็นภาพที่เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถเลี้ยงมันได้จนแบบตัวโตขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่ากูขี้เกียจผมว่ามันได้เวลาแล้วมันได้เวลาที่ผมจะปลดปล่อยต่อหัวเสือออกมาเดินเล่น Let's go มาเลยลูกๆเอ๋ย เอาไม่มาเหรอถ้าไม่มากูจะปิดคลิปแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Parasite.exe อย่าลืมคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะสร้างตัวปรสิตออกมาเลี้ยงเขาให้เติบโตแล้วก็เปิดประตูค้างเอาไว้ผมจะได้ใช้ปืนกลสาดยิงในสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาอย่างสะใจ